ช่วงเมามอยสวัสดีครับสวัสดี
ดีครับสวัสดีครับโทมัส
เข้าช่วง
ครับ
สวัสดีครับผม
เมาท์มอยอย่างเป็นทางการ
เดือดมากเลยนะวันนี้โอ้โห
ช่วงเมามอย ไม่เดือดเดือดอะไรไม่เดือดเลยชิวๆ
โอ้โหแต่ละข่าวนี่วันนี้ต้องบอกว่าสุดสัปดาห์นี่สุดสัปดาห์ประเทศเรานี่มัน
ไม่เดือดเลย
ต้องจับตามองจริงนะคุณครับนะพี่ปิ๊กนนท์โอ้โห
ใช่ใช่ เป็นไงฮะ
เรื่องผมว่าที่ตะลึงที่สุดนะ
สุดสัปดาห์เป็นไงฮะ
เรื่องม็อบมาโอเคสำหรับผมว่าผมตกใจนะตกใจแน่นอนแต่ว่าที่ตกใจก่อนหน้าวันม็อบคือที่คุณหมอโอภาสมาแถลงเรื่องไม่แน่ใจว่าไม่รู้ว่าแอสตราเซเนกาส่งออกหรือเปล่า
อืม
เนี่ยตกใจเหมือนกัน
อันเนี้ยผมเฮ้ยเอาจริงเปล่าคุณหมอเอาจริงเปล่าเนี่ย
จริงเหรอ
เอาจริงเหรอ
ใช่เอาจริงเหรอ
จะเอาแบบนี้จริงๆเหรอ
อืม
ใช่ใช่ผมก็ไปไล่ดูนะคณะกรรมการคือต้องนั่นก่อน เรามีคณะกรรมการวัคซีนนะครับแล้วก็มีคณะทำงานวัคซีนนะคือคณะกรรมการวัคซีนเนี่ยมีอยู่30กว่าท่านนะครับ ประธานคณะกรรมการคือรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขคือคุณอนุทิน คณะกรรมการวัคซีนเนี่ยดูแลเรื่องแอสตราเซเนกาตรงๆอ่ะคือวัคซีนหลักอ่ะดูแลโดยคณะกรรมการนี้30กว่าท่าน
อืม
ได้รับแต่งตั้งตามมติครม.แต่ปี54สมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ แล้วก็มีหมดเลยโอ้โหอรหันต์ทุกท่านอยู่ในนั้นหมดเลย30กว่าท่านมีอธิบดีกรมควบคุมโรคคือคุณหมอโอภาสเนี่ยแหละเป็น
อืม
กรรมการแล้วก็เลขานุการท่านก็เลยเป็นคนออกมาแถลง อันเนี้ย ประชุมกันมาตั้งนานไม่รู้เรื่องแอสตราเซเนกาส่งมอบ61ล้านโดสไม่ได้ เราอ่านข่าวทุกวันเรายังรู้เลยนู่นเขานั่งประชุมเขายังไม่รู้เหรอ
นั่น
ไม่รู้ได้ไงว่า61ล้านโดสคือ61ล้านโดสเนี่ยการกำหนดคือส่งมอบ กรกฎาสิงหากันยาตุลาถูกไหมเดือนละ10ล้านโดสแล้วก็ธันวาเนี่ยส่ง5ล้านโดสรวม61ล้านโดส แต่วันนี้มาอ่านจดหมายจากแอสตราเซเนกาประธานส่งให้เนี่ยบอกว่าคุยกันไว้ก่อนหน้านี้แค่เดือนละ3ล้านเองนะ
ถูก
3ล้านโดสนี่น้อยกว่าที่คุยกันนั่นไม่รู้กี่เท่า
เราลองคิดดูสิว่าขนาดโรงงานวัคซีนอยู่ใน เมืองไทยเจรจากันมาตั้งแต่กันยาปีที่แล้วเนี่ยนะ
เอ๊ะ อืม
อาจจะก่อนหน้านั้นด้วยเนี่ยนะ
อืม
ยังไม่รู้เลยเขาส่งออก
อย่างได้แค่เนี้ยพูดอย่างนี้แล้วกัน
เออ ของอยู่ในบ้านยังปล่อยให้ออกไปข้างนอก
โอ้โห แล้วจะไปเอาของคนอื่นมาตอนนี้ ความหวังผมว่าถ้าทำได้ก็ดีนะฮะ
อืม
แต่ผมว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหรอก มันมีอีกเรื่องนึงที่ทุกคนต้องกังวลมากๆเลยนะถ้ามันเกิดขึ้นคือตอนนี้หลายประเทศในยุโรปรวมถึงสหรัฐอเมริกาเองด้วยเนี่ยกำลังเริ่มพิจารณาฉีดวัคซีนประชาชนตัวเองเข็ม3ก็คือ booster shot เนี่ยนะครับ
อ่า
ของซึ่ง booster shot เขาก็ใช้ไฟเซอร์ใช้อะไรของเขาฉีดนี่แหละถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยกำลังการผลิตวัคซีนเนี่ยมันจะหายไปอีกเพียบเลยนะเพราะว่า เขาต้องไปฉีดของคนของเขาเองก่อนถูกไหมฮะ
อืม อืม
นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยวัคซีนซิโนแวคค้างท่ออยู่เท่าไหร่นะคุณโทมัส
31ประมาณ30 35ล้านโดสที่ค้างอยู่
35 ล้านโดส
เพราะ47ล้านโดสทั้งหมดส่งมาแล้ว10ส่งมาแล้ว11เหลือ30ประมาณนั่นแหละ30กว่า35 30ประมาณนั้น
ครับ
เขาจะเอาจริงใช่ไหมดูแล้ว
นี่ไงผมก็คิดเหมือนคุณแท็บเลยเขากล้าหักเปล่า อย่างมาเลเนี่ยหักเลยบอกไม่เอาแล้วไม่สั่งแล้วเมืองไทยกล้าหักไหม
สิ่งที่ผมแนะนำว่ารัฐบาลควรจะเริ่มทำนะถ้าอยากได้วัคซีนอย่างจริงจังตอนนี้เนี่ยมันมีทางเลือกหนึ่งก็คือ คุณต้องโทรคุณจะโทรใช้คำว่าโทรเช็คหรือหาข้อมูลหรืออะไรก็ได้ที่ ประเทศต่างๆที่เขามีวัคซีนอยู่เยอะแล้วแล้วมันใกล้จะหมดอายุแล้วเขาจะต้องทิ้งอ่ะผมเชื่อว่าเยอะนะ
อืม
คุณไปขอเข้ามาขอซื้อเข้ามาก็ได้อย่าไปขอถ้าคิดว่าขอเปล่าแล้วมันไม่ดีก็ไปขอซื้อเข้ามาก็ได้
อืม
เพราะว่าตราบใดที่วัคซีนยังไม่หมดอายุก็คือไม่หมดอายุ
ครับ
อืม
ใช้ได้เอาเข้ามาก่อนวัคซีนตัวที่เรามั่นใจว่าดีอ่ะเพราะว่าเราเห็นไหมประเทศที่เป็นประเทศ
อืม
ที่เขาเอาวัคซีนไปตุนเกินจำนวนประชากรเยอะๆอ่ะเราเห็นข่าวนี่ใครมีสั่งเกินไปเท่าไหร่อ่ะ คือมันคือการโทรเช็คสต็อกอ่ะ
ใช่
โทรเช็คสต็อกใครมีเหลือแล้วก็ยังไม่มีความ ยังไม่ใช้หมดในช่วงนี้อ่ะคุณก็ไปซื้อเข้ามาก่อนสิ
อืม
ชีวิต
ที่คุณแท็บบอกอ่ะ <coughs> บอกว่ามันจะติดลบนะผมเกิดมาผมยังไม่เคยได้ยินประเทศไหนเศรษฐกิจติดลบ2 ปีเลยนะ
อืม
ลบในลบเนี่ย
แบบ
ลบแบบคนอื่นเขาบวกด้วยนะหมายถึงว่า
โอ้โห ใช่ลบแบบคนอื่น
เรื่องเหมือนกัน
เออโลกเขาบวกกันไม่ใช่ว่ามี
เขาบวก
เออ
สงครามโลกแล้วเขาลบทั้งโลกนะ
เออ
ไอ้ผมพูดตามตรงเลยนะแบบเอาจากใจเลยแบบว่า แบบเราก็มีประสบการณ์เท่านี้ทำธุรกิจมาอ่านข่าวมาเห็นอะไรมาเนี่ยผมว่าสถานการณ์ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลต้องลาออกแล้วนะ ถ้าเป็นสถานการณ์ปกตินะรัฐบาลปกติก็ลาออกไปนานแล้วนะครับเพราะว่าแบบหลายอย่างมัน
อืม
แต่คือเนื่องจากว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้มาจากการ เลือกตั้งปกตินะถ้าพูดกันตรงๆ คือผมก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่แบบว่าเป็น tension ที่ทำให้รัฐบาลเองต้องพยายามที่จะ รักษาตำแหน่งรักษาอำนาจไว้อยู่เนี่ยคืออะไรแต่อย่างหนึ่ง ผมไม่มั่นใจว่าเนื่องจากว่า มันดูเหมือนรัฐบาลเองไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงแต่มาจากการใช้สูตรแล้วก็ใช้อะไรต่างๆเนี่ยมันเลยทำให้ มันค่อนข้างเห็นภาพสะท้อนภาพมานิดนึงว่ารัฐบาล ผมว่าเป็นรัฐบาลที่อาจจะให้ความสำคัญกับเสียงแล้วก็ feedback ของประชาชนน้อยกว่าหลายๆรัฐบาลที่เราเคยผ่านมาเลย ถ้าเป็นรัฐบาลอื่นๆเนี่ยผมว่าถ้าตอนนี้วัคซีนเป็นแบบนี้นะผมว่าไม่มีทางอยู่เป็นสุขแล้วอะต้อง
อืม
อืม
ปรับครม.ต้องยุบต้องส่งสัญญาณอะไรบางอย่างออกมาเพื่อลดความกดดันแล้ว แต่ตอนนี้เหมือนกับว่า เหมือนกับเอาตรงๆนะใจผมนะผมรู้สึกว่า เขาแคร์ประชาชนน้อยไปนิดนึง ด้วยไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรจริงๆก็หลายๆท่านก็อาจจะตีความได้อยู่ด้วยว่าทำไมถึง ให้ความสนใจกับเสียงของประชาชนน้อยกว่าที่ควรจะเป็น
อืม
ผมว่าที่มันเป็นวิกฤตทางการสื่อสารที่แท้จริงก็คือว่าทำไมตัวเลขของวัคซีนอ่ะไม่ได้ตอนนี้นะตั้งแต่ปีที่แล้วมีคนพูดเสมอว่าคุณคำนวณผิดหรือเปล่ามาตั้งแต่แรกเลย
อืม
แล้วรัฐบาลเองก็ไม่เคยมาแก้ต่างในเรื่องนี้ว่าเฮ้ยคำนวณผิดหรือไม่ผิดแล้วก็เวลา นอกจากนี้นะเวลายืนขึ้นตอบกระทู้อภิปรายในสภาเนี่ยน้ำเสียงสีหน้าคำพูดมั่นใจมากว่าการตัดสินใจเนี่ยมันถูกต้องย้อนกลับไปเนี่ยไปดูคลิปคุณอนุทินเนี่ยตอนนี้
อืม
อืม
กำลังไวรัลมากเลยยืนขึ้นตอบกระทู้เดือนกุมภาบอกว่าเดี๋ยว Q3 เนี่ยถ้าไปเอาไอ้ตัว mRNA ของฝั่งตะวันตกมาเนี่ยวัคซีนจะเต็มแขนคนไทยแล้วอะแต่ตอนนี้คุณอนุทินยังไม่ออกมาชี้แจงอะไรเรื่องนี้เลย
อืม
คือ
อืม
ผมว่าอันนี้คือวิธีการสื่อสารชนิดหนึ่งนะคือผิดไม่ได้อะ คนที่ผิด
อืม
เออ
ไม่ได้เนี่ยผมว่ามันวิ่งขึ้นหลังเสือไปเรื่อยๆนะ มัน วันหนึ่งมันลงมันต้องลงแน่ๆมันจะลงในสภาพไหนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมว่ามนุษย์ปกติมันผิดได้นะซูเปอร์แมนมันยังผิดเป็นเลย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่อันเนี้ยคุณทำผิดพลาดแล้วมันไม่ออกมาสื่อสารก่อนแล้วทำให้ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันเป็นคำถามไปหมดเลยที่คุณแท็บบอกอะไฟเซอร์ไปดีลมาแล้วจาก20ล้านโดสจะเป็น40ล้านโดสใช่ไหมผมก็คิดแบบคุณแท็บเลยไม่มีขวดมาวางเป็นๆไม่เห็นคนไปฉีดจริงๆไม่เห็นคนมา พูดบน feed Facebook ว่าตัวเองได้ไฟเซอร์นะผมก็ยังไม่เชื่อเหมือนกันว่ามันมาจริงอะ
อืม
แล้วก็ไม่อยากด้วยนะวันที่มาแล้วขอร้องอย่าออกมาแล้วก็ออกมาท้าทายว่าแบบเป็นไงล่ะเห็นไหมล่ะผมได้แล้วโอ้มันจะยิ่งสำทับเรื่องวิกฤตการสื่อสารเข้าไปเรื่อยๆเพราะว่า
ใช่
ต้องบอกว่าไฟเซอร์เนี่ยเขาบอกให้คุณไปนำเข้าตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ได้ปีนี้ด้วยนะเขาให้ไปคุยตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม เขามาเมืองไทยด้วยเขามาเมืองไทยด้วยเราไม่เอาเองอืม
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นอย่า take credit อันนี้เด็ดขาดเลยผมกลัวมากเลยพอวันที่ไฟเซอร์เข้ามาจริงแล้วคนในรัฐบาลจะ take credit ว่าตัวเองอ่ะเป็นสุดท้ายเนี่ยไปเอาอันนี้มาได้
อ๋อผมฟันธงเลยเป็นแน่นอนอย่างนั้นแหละ
อืม ผมว่า
หิวเขาเรียกหิวแสงไงหิวแสง
หิวแสง
เออจริงๆรัฐบาลตอนนี้ต้องไม่กลัวเสียหน้าแล้วอะคือตอนนี้มันอยู่ในสถานการณ์ที่ใครช่วยอะไรด้วยต้องช่วยแล้วจริงๆคือต้องเลิกกลัวเสียหน้าแต่ผมว่า
อืม ครับ
ไม่รู้เป็นไปได้หรือเปล่านะกลับมาที่คำถามคุณโทมัสว่า ทำไมเราถึงยอมรับไม่ได้ว่าเราทำผิดไปผมสงสัยจริงๆ
อืม
ใครมีความรู้หรืออยู่หน่วยงานภาครัฐเนี่ย เล่าให้ฟังหน่อย
อืม
ถ้าเรายอมรับว่าเราทำผิดเนี่ยมันแปลว่าเราจะต้องถูกทำโทษหรือเปล่าผมอยากรู้ อันนี้
ผมอันเนี้ยผมตั้งอะไรนะตั้งพยายามหาคิดว่าถ้าสวมหมวกตัวเองเป็นรัฐบาล
อืม
<coughs> ทำไมถึง แรงจูงใจอะไรที่ทำให้ผม <coughs> จะไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดซึ่งมันประหลาดมากอะมนุษย์ที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดนี่ผมว่าเป็นมนุษย์ประหลาดมากๆเลยนะแต่ผมคิดว่าแรงจูงใจนั้นคือน่าจะเป็นว่า กลัวเรียกว่าอะไรกลัวความมั่นคงของการอภิปรายในสภาคือถ้าคุณแท็บพี่ปิ๊กนนท์จำได้นะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เวลาอภิปรายทีปั๊บเนี่ย อภิปรายฝ่ายค้านอภิปรายไม่รู้กี่วันกี่คืนเนี่ยฮะฝ่ายรัฐบาลยืนขึ้นแล้วอธิบายบอกว่าที่คุณพูดมาทั้งหมดไม่เป็นความจริงปิดไมค์ปั๊บเดินลงได้เลย คืออันเนี้ยมัน
มีจริงๆนะครับ
สำหรับผมเนี่ย สำหรับผมเนี่ยอันนี้คือถ้าใช้ขออนุญาตใช้คำว่าย่ามใจมากกว่าคือแปลว่าต้องมั่นใจจริงๆว่าไม่ว่าจะโหวตยังไงก็ตามออกมาเนี่ยไม่มีทางพลิกโผแน่นอนเสียงที่อยู่ในมือเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนไปอีกขั้วหนึ่งแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาไม่ต้องไปให้ค่า discredit เลยโดยการบอกว่าที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่เป็นความจริงปิดไมค์ปั๊บเดินลงจบทุกอย่างจบ เพราะว่า ไม่ต้องแคร์สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในสภาแต่ว่าอันนี้พอมันเกิดความผิดพลาดแบบนี้ขึ้นเนี่ยถ้าไปยอมรับก็เหมือนกับจะเปิดช่องให้ถูกอภิปรายในสภาให้ถูก
อืม
attack ในสภาได้หรือเปล่า
ใช่
เพราะสายฝ่ายค้านจะบอกได้นั่นไงคุณยังยอมรับเลยเนี่ยประชาชนก็พูดสุดท้ายคุณยอมรับแล้วคุณเอาความชอบธรรมอะไรมาบริหารจัดการ
แล้วมันจะมีผลไปถึงการเลือกตั้งคราวหน้าด้วย
ผมก็เลย ผมมองอย่างอื่นไม่ออกนะแม้กระทั่งคุณหมอประสิทธิ์นะฮะคณบดีของศิริราช คือท่านคุณหมอประสิทธิ์เนี่ยไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการวัคซีนนะครับท่านก็ยังออกมาพูดเลยล่าสุดใน
ครับ
Clubhouse ก็บอกว่า ซิโนแวคเลิกสั่งได้แล้วก็จริงๆผมว่าก็ชัดเจนนะในมุมมองของผู้รู้ก็ชัดเจนหมด มันที่เหลือเนี่ยมันเป็นแค่ผมว่าตอนนี้นะตอนจบของหนังเรื่องนี้คือทีมงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้ต้องออกมาพูดในสิ่งที่คนรอฟังอยู่ว่าโอเคซิโนแวคใช้ไม่ได้แล้วจริงๆ เนี่ยแล้วเรื่องประกาศเนี่ยนะผมนิดนึงนะผมว่ารัฐบาลนะต้องประเมินด้วยนะสถานการณ์ ว่าประชาชนเขาอารมณ์เขายังไง คุณคิดเปล่าว่าอารยะขัดขืนเดี๋ยวมันอาจจะมาไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยถ้าดูได้ดูไหมฮะคลิปล่าสุดคุณสรยุทธ์เอามาเปิดนะฮะที่ตำรวจบุกไปนั่นแหละที่ร้านแม่ค้าที่อยุธยา
ดูฮะดู
แม่ค้าอบรมตำรวจอะเหรอ
ผม ใช่ไหมค้าอารมณ์ตำรวจอ่ะ
แม่ค้ารวมตำรวจ
อ่า
ผมว่าเดี๋ยวสักพักนะถ้าคนไม่พอใจมากๆเนี่ยใช่ที่คุณประกาศมาเนี่ยแล้วคุณจะไปไล่จับทั้งหมดเนี่ย
มันจะมีอย่างนี้เยอะขึ้น
โอ้ผมว่ามันไม่ไหวนะแล้วการประกาศออกมาแบบนี้ประกาศแบบขออภัยการประกาศแบบไม่ดูตาม้าตาเรือปิดแบบโดยที่แบบอธิบายอะไรไม่ได้นี่นะ เดี๋ยวผมว่ามันจะลุกลามแล้วคุณจะใช้แบบที่คุณทำกับม็อบไม่ได้นะครับม็อบนี่ตลกมากเลยอ่ะออกไปปั๊บนี่รถฉีดน้ำอะไรต่างๆพร้อมเลย คือ
เร็วเร็วอย่างเงี้ยเร็ว
ที่อย่างเงี้ย action
เรื่องอย่างเงี้ยเร็ว
เร็วมากเลยแบบสั่งการชัดเจนมากเลยคือเข้าใจว่ารบเก่งแต่ผมว่าตอนนี้อย่ารบกับคนเลยรบกับโรคดีกว่าต้องรบกับโรคให้เก่งรบกับคนเก่งไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้รบกับคนเก่งภาพออกมานะดูน่าสมเพชอ่ะดูแบบ
อืม อืม อืม
คนเขาก็ไปชุมนุมตามสิทธิ์ของเขาใช่ไหมถ้าคุณจะอะไรอ่ะจะใช้ประกาศอะไรก็ตามที่แบบห้ามชุมนุมอะไรก็ว่ากันไปแต่เอารถไปฉีดน้ำนี่ไม่ถูกแล้วมันเบาไปหาหนักตรงไหนอ่ะมันไปฉีดน้ำแล้วมีแก๊สน้ำตามีกระสุนยางภาพออกมามันก็เราไม่รู้หรอกอาจจะเดี๋ยวรัฐบาลก็จะบอกสร้างสถานการณ์ไหมอะไรไหมแต่ผมว่า ต้องอดทนเป็นผู้ใหญ่ที่ดีต้องอดทนแล้วก็อย่าตะแบงแล้วก็การสื่อสารที่ดีจะทำให้ได้รับการยอมรับนับถือ
อืม
แต่การที่มีม็อบออกมาอย่างนี้แล้วแบบจัดการแบบนี้เนี่ยผมกลัวเดี๋ยวมันจะม็อบแม่ค้าจะตามมาด้วยเนี่ยน่ากลัวมาก
อืม
ซึ่งที่เราพูดกันอยู่เนี่ยคือเราไม่อยากให้มันเกิด
คือ
อืม
ขึ้นนะ
ใช่
เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นไม่อยากเห็นภาพนั้นเกิดขึ้นเราอยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นทุกตัวเลขรวมถึงตัวเลขด้วยรวมถึงวัคซีนด้วยซึ่งจากที่พี่แท็บพูดมาเนี่ยนนท์คิดว่าสุดท้ายคำตอบมันก็คือวัคซีนนั่นแหละที่จะทำให้ทุกอย่างมันโอเคขึ้นจริงๆทั้งรวมถึงตัวอารมณ์ของเราด้วยถ้าเราได้ฉีดวัคซีนที่มีคุณภาพที่ดีเนี่ยเราก็คงสบายใจมากขึ้นในการออกไปใช้ชีวิตในการออกไปทำอะไรต่างๆ
อืม
ลองนึกภาพสมมติตอนนี้มีวัคซีน
อืม
mRNA สัก30ล้านโดสอะแล้วระดมฉีดคนนะ
อืม อืม
วันละล้านคนนะซึ่งทำได้นะผมคิดว่าสาธารณสุขไทยทำได้30
ครับ
อืม
วันวันละล้านคนเนี่ยนะ โอ้โหภาพเดือนหนึ่งจะเปลี่ยนเลยนะ จะเป็นอีกมูดนึงเลยนะ
อะไรคงดีกว่านี้เยอะ อย่างคงดีกว่านี้เยอะ
ใช่ เพราะนั้นเนี่ยมันก็คือเนี่ยแหละครับสรุปก็กลับมาที่เรื่องเดิมก็คือวัคซีนผมยังไม่เห็นทางออกอื่นใดเลยนอกจากการเร่งเอาวัคซีนเข้ามา
ก็มีบางท่านพูดขึ้นมาบอกว่าอยากได้ข่าวดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คืออยากให้เข้าใจว่าโดยสถานการณ์เนี่ย situation ตอนเนี้ยข่าวดีมันหารูรอดออกมาได้ลำบากจริงๆคือมีไหมมันคงมีแหละ
เฮ้ย ผมมีขออนุญาตลืมเล่าเลย อ่ะเอาสไลด์เรือดำน้ำขึ้นมาหน่อย
ครับ
ล
อ่า
โอืเค
ม เฮ้
<laughs>
ถือว่าเป็นข่าวดีนะอันนี้
ยอันนี้เป็นข่าวดีนะอันนี้เป็นข่าวดีอันนี้เป็น
ถือว่าเป็นข่าวดี
ข่าวดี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 
ข่าวดี เอาคราวนี้เป็นข่าวดีขอสไลด์เรือ
เออ
มาฮะ
ดำน้ำหน่อยฮะทีมงานฮะ
อืม อันกล้องนนหายไปน่ะ
คือ
จังหวะดีมากเลย
อยากได้ข่าวดีใช่ไหมได้ มาฮะสไลด์เรือดำน้ำ
เหมือนผมส่งให้เลยนะเนี่ย
เอาอุ้ยขอโทษมาแล้วนะ
มาแล้วฮะ
โอเคมาแล้วนะฮะโอเคนะครับ คือมันมีดราม่าเรือดำน้ำอยู่นะฮะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็คือเรา recap นิดหนึ่งนะครับ มีสสท่านหนึ่งของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเปิดเผยว่าวันที่19เนี่ยมันจะมีงบกลาโหมเข้าสู่การพิจารณาวงเงิน 22,500 ล้าน เป็นวงเงินในการจัดซื้อเรือดำน้ำ2ลำจากจีนนะครับ
ครับ
อืมอืม
ปรากฏว่าในวันที่16ที่ผ่านมาคือที่แล้วเนี่ยที่ประชุมกรรมาธิการงบเนี่ยมีความพยายามไม่ให้หัวหน้าส่วนราชการคือผู้บัญชาการทหารเรือ เข้าชี้แจงแต่ในทางกลับกันในวันที่15มีงบประมาณกองทัพ ได้เข้าการพิจารณาของวุฒิสภาซึ่งผู้บัญชาการทหารเรือก็มาชี้แจงด้วยตัวเองนะครับ พอมันเป็นเรื่องปุ๊บเนี่ยนะครับกองทัพเรือก็แถลงเลยวันที่17กรกฎาคมนะครับ โฆษกกองทัพเรือเปิดเผยการ เสนอจัดซื้อเรือดำน้ำกองทัพทำตามหน้าที่ที่ต้องเสนอทุกปีเป็นขั้นตอนปกติ เช่นเดียวกันกับกระทรวงทบวงกรมอื่นๆส่วนจะผ่านหรือไม่ผ่านนั้นขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกรรมาธิการและรัฐสภาไม่ได้มีวาระซ่อนเร้นใดๆนะครับ ส่วนกรณีที่กองทัพเรือถูกโจมตีว่ามีการจัดซื้ออาวุธในห้วงเวลาที่ไม่เหมาะสมเนื่องจากวิกฤตโควิดนะครับโฆษกกองทัพเรือผมอ่านช้าๆนะชี้แจงว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องนำเสนอไม่ว่าจะเสนอเมื่อไหร่ปีไหนก็ต้องรอการพิจารณาในขั้นตอนของกรรมาธิการซึ่งฝ่ายค้านก็ต้องทำหน้าที่กองทัพเรือก็ต้องทำหน้าที่หากเห็นว่ายังไม่ถึงเวลาก็ไม่เป็นไร กองทัพมีแผนพัฒนาเพื่อดำรงความพร้อมตามหน้าที่ที่ต้องทำ เมื่อเว้นไปก็จะมีผลกระทบเนื่องจากโครงการเป็นลักษณะของแพ็กเกจเมื่อจัดหาลำที่1มาแล้วขีดเส้นใต้จำเป็นต้องมีลำที่2และลำที่3เพื่อนำมาใช้หมุนเวียน ช่วงซ่อมบำรุงซึ่งมีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาประกอบนะฮะ ก็คือสรุปว่า ก็มันก็เสนอไปตามปกติแต่ผมก็ขอจะแย้งไว้นิดนึงว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้มันไม่ปกตินะครับล่าสุดครับไอ้ที่ว่าข่าวดีคืออยู่สไลด์สุดท้ายนะฮะ
อืม
ครับ
ล่าสุดเนี่ย ก็คงเห็นแล้วแหละว่าโอ้โห ถ้าวันนี้มีข่าวว่ากรรมาธิการ อนุมัติงบนะ
อืม
ซื้อเรือดำน้ำเนี่ยโอ้โหน่าจะ
<laughs>
นะ ทัวร์แล้วคงจะเละเนี่ยนะครับนายกก็เลยสั่งครับถอน แผนงบประมาณเรือดำน้ำออกไปก่อนขอเน้นคำว่าออกไปก่อนก็คือเข้าใจว่าน่าจะไปเข้างบของปีหน้า นั่นเอง
อืม
นะฮะก็คือชะลอออกไปแต่ไม่ได้ยกเลิกนะชะลอเฉยๆนะครับทีนี้มาดูว่าถ้าเราไม่ซื้อเรือดำน้ำทั้งสองลำนี้เราซื้ออะไรได้บ้างนะครับ
อืม
มีภาพจากไทยรัฐนะฮะ
ครับ
ไทยรัฐออนไลน์นะครับอ่ะซื้ออะไรได้บ้างฮะ ซื้อวัคซีนได้123ล้านโดสนะครับซื้อชุดตรวจโควิดได้64ล้านคนนะครับซื้อชุด PPE ได้150ล้านชุด แล้วก็เครื่องวัดออกซิเจนเนี่ยซื้อได้ประมาณ22ล้านเครื่องนะฮะ นี่คือ
อืม
เรือดำน้ำ ซึ่งไม่
ผมว่า ผมว่า
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีไหม ดีนิดนึงแล้วกัน
ดีดีแต่ผมว่าดีให้สุดไปเลยนะเสนอแบบหล่อๆไปเลยกองทัพเรือขออนุญาตยกเลิกการจัดซื้อ
ข่าวดีเป็นข่าวดี
เพื่อเอาเงินก้อนนี้สมทบทุนให้กับกองทุน SME และสาธารณสุขเพื่อช่วยชีวิตประชาชน ผมว่าเนี่ย
ไม่ได้ไง ก็มันจำเป็นเขาบอกแต่ก็ต้องซื้อ
โอ้
คุณโทมัสครับ
ดีแล้วดีให้สุดไปเลย
กองทัพ คุณโทมัสครับกองทัพเรือไม่ได้มีกรอบอำนาจในการสนับสนุน
อ่ะ
SME ครับ
<laughs>
คุณธนรัตน์กำลังทำให้กองทัพเรือเนี่ยผิดระเบียบราชการนะครับ
ครับ
แหมเป็นข้าราชการเป็นทหารแล้วใช่ไหมฮะ เราเป็นมนุษย์ได้ทุกคนถูกไหม
อ๋อแล้วครับโอเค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 
เออใช่ไหม
แต่ ผิดระเบียบราชการครับไม่สามารถทำได้ครับอยากทำแต่ไม่สามารถทำได้
อืม
อืม
อ๋อใช่ไหม
เออ เอาล่ะแต่ก็ยังดีอ่ะ ที่เขาเลื่อนไป
คืนเงิน คืนก็ถือว่า
เลื่อนครับเลื่อนออกไป
ยังฟังกระแสสังคมบ้าง